สวัสดีค่ะฉบับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะลังเลขออกนะคะเนอกก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนะคะแฟนคลับทางช่องพุทธิโชคมานนะคะเนาะอ่าเมื่อนี้นะคะฉบับเดินทางนะคะหลังหวยออกนะคะ เดินทางนะคะ ไปหานะคะคู่บานะคะเนาะซึ่งแนวทางของคู่บานะคะได้เขานะคะเก่าซีนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ในชุดเต็มนะคะ ผู้ใดที่ติดตามนะคะ ผู้ใดที่อยากได้ชุดเต็มของคู่บานะคะกสิโศกสิมานเพราะว่าชุดเต็มของเพิ่นมีทั้งหมดเก้าคู่นะคะพี่น้องเพิ่นตัดออกแล้วก็เหลือแค่หกคู่นะคะเนาะอ่ารอไปติดตามรับชมน้ำกันว่าต่องวดนะคะ เพิ่นสิฝากตอนเป็นตัวใดนะคะหลังหวยออกเลยนะคะเนาะค่ะเขาว่ารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มักหรือว่าชอบฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะเนาะเอาค่ะพี่น้องคะจังใดก็รอไปติดตามรับชมน้ำกันอยู่ที่วัดคู่บาเลยนะคะเนาะการนมัสการค่ะ
กราบนมัสการปู
กราบนมัสการครับ
ค่ะพาแฟนคลับมาตามตองวดค่ะ
มาแสดงความยินดีนำเนาะเลขปูได้เข้า
เข้าเลย
เก้าสี่เนาะ
ตองวดพี่น้องบอกแล้วซื้อชุดเต็มบ่มีพลาดนะคะเนาะ
เออ แม่น
ชุดเต็มนี่เขาจะมาติดละคันนี้นับจนลงแล้วได้นี่
มันเข้าคือว่าเอาไปมากับตัดทิมคือเก่าหั่นแหละจับ
หอดหอดหอดโค้งสุดท้ายมากครู่บาเพิ่นฟันเก่าหาเม็ดเดียวพี่น้องเหลือตัวเดียวว่าซั่นแต่หาผู้ใดซื้อชุดเต็มนี้ได้เงินตลอดนะคะเนาะเพราะว่าแต่ก็จำบ่ได้แล้วว่าเขามาจากงวดติดแล้วนะคะเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมากับเขา05ตัวตรงนะคะก็เขาอีกนะคะเนาะ
จับเลขบ่ได้ มันเข้าช่วงสิบสิบเจ็ด
เข้าอีกเก้าสี่
เข้าได้ก็ค่ะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็มาศูนย์ห้าแล้วก็
17แล้วก็05แล้วก็
แม่น
สาม
94
อืม
งวดติดแล้วเนาะ
สามงวดติดแล้วสำหรับชุดเต็ม
เออ
เนาะพี่น้องมาเบิ่งต่อ
แต่ว่าแต่ว่าก็ดีมันมามันบกกลับมันน่ะเลขมันใจว่ามันบกกลับ
แม่นค่ะมันมามาแล้วก็บ่กลับเนาะค่ะเนาะก็คือเฮาบอกง่ายพี่น้องซื้อชุดเต็มเฮาซื้อตัวตรง เพราะว่าครูบาเพิ่นหาหลักหลักสิบหลักหน่วยให้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยถือว่าหมานอยู่นะคะเนาะถือว่าหมานอยู่นะคะ
เดินดีเนาะ
ค่ะมันอยู่โอนี่ห้องหายมันสอดค่ะเอามารอติดตามพี่น้องต่อนะคะ
ต่องวดเนาะว่าสิเป็นตัวใด
หลังเลขออกเลยพี่น้อง
ตอนแรกห้าโมงแลงสิหกโมงแล้วนี่
หาโมงแรง ฝ่าวหลาย เอาฝ่าวหลายพี่น้องย่านพี่น้อง
แต่ว่า
FC
ยานท่าโดนเนาะยาน FC ท่าโดนก็เลยมาเอาตอนแรงวันเลขออกเลยตอนแรงวันที่หนึ่ง
ค่ะ ไปไก่ด้วย
สิงหาคม
เลขติดหนึ่งสองสาม
ค่ะอาจสิมีเสียงฝนแน่เนาะพี่น้องเนาะฝนตกพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝนตกพร้อมนะคะเนาะ
อืม อันนี้โบะนั่นเนาะเอาตัวใส่เอาโลด
เปิดแฟลชใส่ไปเลย
เก้าเอาไปติดก่อนเนาะ
ค่ะ เอาชุดเตรียมก่อนเลยค่ะ
FC ว่าบ่ท่าโค้งสุดท้ายหรอกครับครูบา
นะ
เอาชุดเต็มนี่ละบ่พลาดจักเที่ย
FC ว่าเอาโค้งสุดท้ายว่าซั่นมันบ่พลาด
อืม
แม่นผู้ใดตามมันสุดเต็มนี่บ่เคยเสียใจเนาะเข้าตลอดตัวตรงพร้อม
เอา
เอา
เอาแม่นตัวเนาะ
ก็แม่นตัวอะสิหัวหยังเนาะ
เก้า
ตามหน้ามันเป็นตัว
สามเจ็ด
อิหยัง
สามแปด
หัวชื่อก็บ่ได้เลยเด้
เอามีพิรุธเนาะว่าค่อยว่าบ่ถูก
สาม เก้า
แอดมินเสียเส้นพี่น้องบ่าวกรุงพารวยเพิ่นบ่ปานใดพี่น้อง เพิ่นหัวอย่างเดียว
โอ้สิเบิดแล้วบ่บัดนี้
วิ่งสองงวดนี้ให้วิ่งสอง
ฟันเลยแม่นบ่ค่ะสองเลยแม่นบ่ค่ะ
สองบนล่างเลยบ่ปู่
ฟันไปเลย
เนี่ย
อืม แต่ว่าก็ยังบ่อยากมั่นใจเด้อ
สิกดผิดพันเด้ค่ะ
ครับ
ก็ยังบ่มั่นใจปานใดแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือสองกับสามตัวหนึง
ค่ะ
เออถ้าตัดนี่หนึ่งไปแล้วเด้อหนึ่ง
โอ้ตัดหนึ่งออกแล้วเนาะ
อ่า มันแค่เหลือนึง
คือตัดไว้เถอะค่ะหัวตะตองหัวหนึงนี่
ตัด เออ ไปเลยสองกับสาม
เหลือสองกับสามเนาะ
อ่าถ้าถ้าจะให้ครูบาเน้นให้ตอนนี้ มันก็สิได้สี่คู่ได้
เน้นตอนนี้สิได้สี่คู่
แม่น
อันนี้เป็นรักยังค่ะ จับรักให้และบ่หรือว่ายังพันจับค่ะ
อันนี้หนึ่งสองสามมันตรงกับอันเลขสูตรหลักสิบพอดี
อ๋อค่ะ
สูตรหลักสิบ
ตัวนี้เป็นรักซิปตัวนี้สิเป็นรับหน่วยแม่นบ่ค่ะ
มัน แม่น
อ๋อเอาเอาค่ะ พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มมันมันกดตัวใดวะหลักสิบอืมสูตรหลักสิบมันจะได้ศูนย์หนึ่งสอง
สู่หลักสิบศูนย์หนึ่งสอง
แม่นมันมาติดกับเลขติดนี่คือสอง
อ๋อ ก็คือติด อันนี้เป็นเลขติดซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นเลขติดเลขบ่เคยพลาดตัวนี้นะ
อ๋อ ก็ก็คือมาอยู่แล้วตัวหนึ่ง
แม่นมันมาตัวหนึ่ง
สิมาสองหรือมาสามก็
ค่ะ
คือ
ท่าเบิ่งกันเนาะ
คือให้คันแม่นเน้นก็คือมีสองกับสาม
ศูนย์หนึ่ง อ๋อคันเน้นคือหลักสองหลักสามเลย
เออ แม่น
หนึ่งนี่ตัดถิ่ม
หนึ่ง
โอ้
บวปันใด
บ่ปานใด
อืมนี่
ค่ะ
โอ้
ก็เอาไปสักก้อนซึบๆผู้ใดมีเงินก็ลงไว้โลดเด้อนี่
ค่ะ อ๋อสี่คู่นี่แม่นบ่ค่ะ
โอ้แม่นสี่คู่
สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดนี่บ่ปูลง
อ่า
ชุดเต็ม
ไว้เลย
อืม
จังไดคือสิหน่อยใช่ครับครูบา
นะเก้าคู่เด้
ชุดเต็มจังไดคือสิหน่อยแท้
ชุดเต็มอยากตัดแน่แล้ว
โอ้ย
เก้าคู่เด้ครับ
ตัวสิฮอดโค้งสุดท้ายสิบ่เหลือคู่เดียวซะบ่คือสิถูกใจ FC ผู้งบหน่อยแท้เนาะบาดนี้เนาะ
ขนาด ขนาด อันโค้งแรกยังเหลือแค่สำนี้เนาะ อันโค้งสุดท้ายสิเหลือจักคู่
ปากกา
เบิ่งเอา
ปากกาแอดเมิดพี่น้อง
แต่ว่า เต็มเก้า
บ่แม่นใกล้สิเบิดแล้วหมดแล้วอีหลี
เก้าสูตรคือเต็มสูตรเต็มนี่ทั้งเบิดคันบ่ตัด
จ้าเต็ม หลักหลักสิบนี่เป็นยังก็ค่ะเดี๋ยวเขียนให้เพิ่นก่อน
เก้าคู่
หลักสิบ
หลักสิบ
ศูนย์หนึ่งสอง
เอาไม่เขียนจังสี่บันนักคือวาจั่งสี่
รักกลายเป็นนักแล้วมั้ย
หลักสิบ
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
เนี่ย
หน่วย ยุ่งยุ่งออก
ด้วยก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเออเก้าที่บัวเอาก็ได้เอาใส่เก้าไปโลดมันเต็มสูตรปืนครับ
บ่มีเก้า
ให้มันเต็มสุด
เออเพราะแล้วจังตัดออกที่หลังนี่
ค่ะ
เก้านี่
อันนี้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เป็นบนล่างนะคะ เนาะ
เออเพอยังอันเฮ็ดให้ยังบ่ทันได้
โลโก้โลโก้คือบ่เขียนนั่นน่ะครูบาครับลืม
ยัง
โอ้
โลโก้ลืม
เอาไปมาเต็มหน้าครับเนาะเอาเขียนเลย
ลืมลืมโลโก้ เอาพี่น้องจังมาตามอีกนะคะ
เออแล้วจึงมาตามใหม่เพราะว่ามันยังยังบ่ทันได้เฮ็ดคักหากระสวดมนต์แล้วเนาะ
มันยังหลายโค้งอยู่เนาะ
ค่ะ
เออ
ปูเนาะ
แอดกะฟ้าวพี่น้องผู้บ่าวหัวตะสวดมนต์แล้วนะคะทำวัดแล้วนะคะหาจังได้กะ
งวดประจำวันที่สิบหกเด้อ FC เด้อ
จังมาเบิงอีกนะคะ เนาะแต่ว่า อันผู้ใดฟังชัดเจนแล้วนะคะผู้บ่าวบอกว่าซีคูที่ตีกรอบตารางใหายนี่นะคะ
อืม
ไผมีทุนนะคะ ผู้ใดหมานงวดที่ผ่านมาหาซื้อไว้เลยนะคะ เนาะสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดนะคะ
ซื้อไปโลด
หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะคะ
เบิ่งเบิ่งเลขวิ่งเด้อเบิ่งเลขวิ่งเด้อ
อืมวิ่ง
อืม
เออ
สองเนาะ
วิ่งสองเม็ดเดียวเลยบ่ครับครูบาเนาะ
สองเม็ดเดียว
แม่น
ถ้าวิ่งสองก็เหลือแค่สองเจ็ดกับสองแปด
วิ่งโซ่
สองคู่เท่านั้น
แค่นั้นโอ้
แมนค่ะโตสามโตสามเจ็ดสามแปดนี่เป็นตัวร่อง
ชุดเต็มกับว่ามันชุดตัดเด้อเว้ย
อ่า
ตองหวัดเลยนะคะ
ถือใจ
เนาะ
อ่าต่องวดเลยนะครับ
เต็มกับตัดตัวเดียวกันเนาะสำหรับชุดเต็ม
เป็นมากันสร้างสร้างกัปตันได้ล่ะ
ตองวด
ค่ะซ้ำตัดแล้วเป็นบ่ค่ะ
แม่น
ว่าหอดหอดโค้งสุดท้ายสิเหลือตัวเดียวอยู่พี่น้อง แต่ว่าซื้อสุดเต็มนี่บ่มีผาดสามงวดติดแล้วนะคะ
ตัวเดียวแคนแคน
เนาะที่ว่าถือจนนับลงจนจำบ่ได้แล้วพี่น้อง
เอานี่มันตัวน้อยแต่ว่าจะให้เบิ่งซะนี่
ค่ะ
อืม
สูตรที่ว่ามั่นใจว่าสองจะมา
ค่ะ
สูตรตัวแรกศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ
ตัวที่สองหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ตัวที่สามมีสองกับสาม
ค่ะ เอาพี่น้องตัวน้อยอย่าอย่าด่ามาแอดมินเด้อพี่น้องว่าตัวเล็กจัง
อ่า อ่า เพราะ พอเฮ็ดตัวใหญ่จนว่าสิเอาลอกเลียนสูตรไปใส่กันมันสิเบิ่งกันยาก
ค่ะ
อืม
อ่า
เออว่าสิเบิ่งกัน
ยันยันยันเอฟยัน FC ก๊อปปี้บอกครูบา
บ่มันนั่นถ้าเอาสูตรไปใส่กันต่างคนก็ต่างเอาสูตรเดียวกันมามันก็จับใส่กันบ่ได้หั้นนะ
มันสิได้ตัว
ครับแม่นครับ
อืมมันสิ
เดียวกัน
แม่น
เป็นตัวเดียวกัน
มาก็คือเลขตัวเดียวกันตัวเดียวกันอยู่หั่นมันก็บ่ได้กันเทื่อแล้วเอาสูตร
เออ ค่ะเอา
มันต้องเอาหลายสูตรมาประสานกันได้เลข
ครับ
สูตร
ค่ะ
สูตร
ไผสูตรมันเนาะปูเนาะ
ค่ะแม่นแม่น
แม่น
แม่นสูตรไผสูตรมันมาประสานกัน
เสียอันสูตรเดียวกันพัดมาเบิ่งใส่กันมันก็
อืม
ตายทั้งทีม
แม่นค่ะ เพราะว่าคันผู้นี้ก็มาสูตรนี้ผู้นี้ก็มาสูตรนี้เอาใส่กัน
เออ แม่น เออ
ตายยกทีมเนาะค่ะเนาะ
บ่มีผู้
เลขมายามใดก็ตรงกันหน้ามายามใดก็ตรงกันมันก็ตายเบิดทีม
ค่ะเดี๋ยวมันสิบ่มีผู้ถือเด้อค่ะเนาะ
ครับ
แม่น
FC คือสิโศกสิมันหลายอยู่ดอกเนาะครับ
แต่ว่าให้เบิ่งเอาตัวนี้แหละนี่สอง
ค่ะ
งวดนี้มีคนถูกหลายอยู่ดอก
สองตัวสองกับสามนี่แหละนี่ อืม
ค่ะ
พอเลขติดนี่มันบ่เคยพลาดจักเออพลาดเทื่อเดียวคืออันว่าแหละเคยประกาศไปอ่ะ
แม่นค่ะพลาดเที่ยเดียว ปีหก
งวด
ง่าตั้งแต่ปีหกสี่เลยเด้พี่น้องหัวตะพลาดเที่ยเดียว
เออ งวด งวดก่อนนั้นก็สี่ห้าสี่ห้าหก
ครับแม่น
ค่ะ
เออครูบาครับ
อ่ามาบนล่าง
เออไปตัด
หามาบนราง
มันสี่มาตัว ไปตัดสี่ออกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่นวันนี้
โอ้
ครับ
นี่เลขติดนี่
โอ้งวดที่ผ่านมาอันงวดก่อนน่ะจังมา
สูตรนี่เลย
โอ้ก่อนจังมาหาบนล่าง
หาหามาบนมาลาง
อ่านี่
แม่น
ค่ะ
อันนี้ก็สูตรเดียวกันนี่แหละ ที่เฮ็ดให้นี่เลขติดไม่เคยพลาด
ครับโอ้สูตรเดียวกันเลยครับ
อ๋อ สูตรเดียวกันเลย
แม่นร้อยของคิดว่าเป็นร้อยงวดแล้วล่ะนี่
ค่ะ
โอ้
ผิดเทื่อเดียว
สูตรนี้ร้อยงวดผิด
แม่นตั้ง ตั้งแต่
อ่า
ตัวเดียว
ตามมาปีหกห้าน่ะก็ก็ยาวเลย แล้วก็มามาปี ปีหกสี่ก็ยาวมาปีหกห้า
สี่ห้าหก
บ่บ่เคยพลาด
อีก
สี่มา
ก็เข้าก็เข้าเก้าสิบเก้างวดตัวเนาะคันร้อยงวดร้อยงวดขาดงวดเดียว
พลาดงวดเดียวที่มาถ่ายทำนี่กันว่าย้ำอยู่ตลอดว่า
โอ้ อ่า
มันแค่พลาดแค่งวดเดียว
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาจะหาจับคู่ถือเพราะแค่นั้นแหละสองคู่
อืม
ค่ะ ก็คือว่าคันคันผู้ใดมีเลขเด่นก็เอาใส่เลขติดได้เลยพี่น้องนี่สองตัวนี้บ่เคยพลาดนะคะ
แม่
เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
มันมันบ่เคยพลาด
เป็นแนวทางนะคะเนาะ
ที่หันมันพลาดเนี่ยเพราะว่าพลาดเจ้าของไปตัดสี่ออกก็สิได้นี่
อืม ตัดตัวใดออกตัวนั้น
อืม
เออตัดเก้าสี่ออก
ค่ะ
เพราะว่าเซียนตัด
เซียนตัด
เสียตัด
เออ
ครับ
ค่ะเอา
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็จะใครอยู่ดอกพร
ค่ะเอา ค่ะเลขเลขวิ่งนี่พลาดยากนี่ค่ะ
ครับมีเก้า
เนาะตัวฟันตัวใดมาตัวนั้นอยู่ไหมคะ
แต่ว่างวดนี้นี่ฟันธงว่าในใจผู้บ่าวว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วซองนี่
ปลา
แม่นสอง
ครับ
โอ้งวดเบิ่งหนึ่งคู่บา
สองต้องมาเนาะ
ฟันนะคะ ในใจร้อยเปอร์เซ็นต์เก่า
เก้าเปอร์เซ็นต์ มาอีหลีครับพี่น้อง
มาอีหลีเก่านะคะงวดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์สองนะคะ
ครับ
เอาซ้ายวิ่งอย่าพลาดเลยนะคะ เนาะค่ะ
ครับ
เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะครูบาเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ
ครับ เอ่อฝนฝนตกพาฝนมาเลยครับผู้บ่าว
ค่ะ สาธุค่
อืม
สาธุคร
ะ
สาธุปั
บ
ู
อืมฝนตกก็พออยู่เนาะ
ครับ
ฝนตกกับมากค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากรับชมรับฟังแนวทางนะคะกับครูบามาแล้วพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ฝากตอนกันนะคะลังหวยออกพี่น้องคะอาสีโศกสีมันนะคะทำครูบาอยู่นะคะ ผู้ใดที่รอคอยชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มไม่มีพลาดนะคะเนาะสามงวดติดแล้วนะคะอ่าเอามาเบิ่งต่อนะคะ ว่าขวดซีซีสีเดินยาวอีกบอนะคะเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะจะบาขอลาพี่น้องไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องสุขมันร่ำรวยสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ